พี่ซันคิส พี่ซันคิสจะเพอดังขนาดนี้แล้วหมามีจะอัดวิดีโอได้ยังไงคะลูก อ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน week นี้กลับมาพบกับก้อยอีกแล้วนะคะ ก้อยก็มีเรื่องสนุกสนุกเรื่องแปลกๆ เรื่องประหลาดประหลาดมาเล่าให้กับทุกคนฟังเหมือนเดิมค่ะ week นี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ พี่ซันคิสนั่นเองค่ะ คือพี่ซันคิสเนี่ยแหละค่ะ คือรูป profile picture ในเพจ The Investigation Room ของก้อยนะคะ ถ้าใครเป็นลูกเพจอยู่ในนั้นเนี่ยน่าจะเคยเห็นเนาะ ปกติแล้วพี่ซันคิสจะชอบแบบว่า social distancing นะคะ เขาจะไม่ชอบตัวอื่น แต่ว่าไอ้ดูดิกัดโชว์ <laughs> วันนี้เขาให้เกียรติมาออกรายการเรานะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ก้อยก็มีเรื่องประหลาดประหลาดเรื่องแปลกๆ เรื่องสนุกสนุกมาเล่าให้กับทุกคนฟังเหมือนเดิมนะคะ detail ในวันนี้เนี่ยคือเรื่องการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นบนรถบัส Greyhound นั่นเองค่ะ แต่ก้อยบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยมันมีรายละเอียดที่เกี่ยวกับความน่าสยดสยอง และเป็นรายละเอียดที่เกี่ยวกับอาการป่วยทางจิตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ sensitive มากๆ หรือน้องๆหนูๆที่อายุยังน้อย ไม่แนะนำให้ฟังนะคะ แต่ถ้าอยากจะฟังจริงๆ แนะนำให้มีผู้ปกครองนั่งอยู่ด้วยเพื่อชี้แนะเพิ่มเติมนะคะ เรื่องจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวก้อยจะเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ เริ่มต้นเรื่องเลยนะคะ ก้อยจะพาทุกคนค่ะ ไปบนรถบัสหมายเลข หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ ของ Greyhound นะคะ ที่กำลังมุ่งหน้าไปยังเมืองวินนิเพกของประเทศ Canada ค่ะ บนรถบัสแห่งนี้เนี่ย มีผู้ชายอายุ ยี่สิบสอง ปีคนหนึ่งที่มีชื่อว่าทิมแมคเคลนเนี่ยนั่งมาด้วยนะคะ ก้อยจะเล่าถึงประวัติทิมย่อๆนิดนึงเนาะ ทิมเนี่ยเขาเกิดและเติบโตในเมืองวินนิเพกนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ outgoing เป็นมิตรอัธยาศัยดี มีเพื่อนเยอะมาก เขาเป็นคนที่ชอบการท่องเที่ยวนะคะ แล้วไปที่ไหนเนี่ยเพื่อนๆก็มักจะรักเขาค่ะ ช่วงประมาณปี สองพันเจ็ด ตอนที่ทิมอายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ย เพื่อนสนิทของเขาคนหนึ่งนะคะ ก็บอกทิมว่าเธอทำอะไรอยู่หรือเปล่าช่วงหน้าร้อนเนี่ย ถ้าไม่ได้ทำอะไรอ่ะลองแพ็คกระเป๋าสักสองอาทิตย์ดูนะ แล้วไปหางานทำที่ Carnival แห่งหนึ่งกันไหม น่าสนุกดี ด้วยความที่ทิมเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ชอบการท่องเที่ยว แล้วตอนนั้นก็ไม่ได้มีงานทำเป็นหลักแหล่งนะคะ ก็เลยตัดสินใจที่จะไปสมัครงานใน Carnival ดู กลายเป็นว่าเขาชอบงานนี้มาก เพราะว่าเป็นงานที่ได้พบปะเจอผู้คนเยอะแยะ และก็ยังได้ท่องเที่ยวอีกด้วยนะคะ ก็ไปไปมาๆก็อยู่เกินสองอาทิตย์ค่ะ งาน Carnival ของที่นี่เนี่ย ถ้าใคร พอที่จะรู้จักเห็นในหนังเนาะ มันเทียบได้กับงานงานวัดอะค่ะ แต่เป็นงานวัดของฝรั่ง เวลาเขาไปที่เมืองไหนเนี่ย เขาก็จะอยู่ประมาณเป็นอาทิตย์ขึ้นหรือว่าเดือนสองเดือนนะคะ ก่อนที่เขาจะเก็บของแล้วก็ย้ายไปที่เมืองอื่นๆ ซึ่งทิมเนี่ยเขาก็จะย้ายตาม Carnival นั้นไปด้วย จนกระทั่งในปี สองพันแปด นะคะ ทิมเนี่ยเจอกับแฟนสาวที่มีชื่อว่าคอลลีนนะคะ หลังจากที่แฟนสาวของเขาเนี่ยเลิกรากับสามีเก่า แล้วก็คบหากันไปได้สักพักหนึ่งคอลลีนก็ตั้งท้องลูกของทิมนั่นเองค่ะ ช่วงนั้นเนี่ยทิมก็เหมือนอิ่มตัวแล้วนะคะ กับการที่ทำงานกับ Carnival ย้ายไปนู่นมานี่ เขาคิดว่าเขาจะลงหลักปักฐานสักสักแห่งหนึ่ง ก็กลายเป็นว่าชอบเมืองบริติชโคลัมเบียนะคะ อยากที่จะสร้างครอบครัวแล้วก็อยู่อาศัยอยู่ที่นั่น ตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงประจวบกับที่ Carnival เนี่ยเขาจะย้ายไปที่เมืองเรจิน่าพอดี ทิมก็คิดว่าโอเคเขาจะไม่ไปด้วยละ เขาขอย้ายไปอยู่ที่บริติชโคลัมเบียดีกว่า ก็เลยตัดสินใจนะคะ เดินทางกลับไปยังบ้านเกิดที่เมืองวินนิเพกเพื่อที่จะเก็บของเตรียมตัวย้ายไปที่เมืองบริติชโคลัมเบียนั่นเองค่ะ ในตอนนั้นนะคะ ทิมตัดสินใจซื้อตั๋วรถบัส Greyhound เพื่อเดินทางจากเมืองที่ Carnival ตั้งอยู่เนี่ยกลับไปยังบ้านเกิดที่วินนิเพกนะคะ เพื่อนๆที่ Carnival เนี่ยก็พยายามที่จะรวบรวมเงินกันนะคะ ซื้อตั๋วเครื่องบินให้กับทิม เพราะว่าการที่จะนั่งรถบัสไปยังเมืองวินนิเพกเนี่ยมันช่างเป็นระยะทางที่แสนไกล ไกลจนใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกันค่ะ แต่ทิมนะคะเขาไม่อยากให้คนอื่นเนี่ยจะต้องมารวบรวมเสียเงินเพื่อซื้อตั๋วเครื่องบินให้เขา แล้วเขาก็นั่งรถบัสจนชินแล้ว เขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาจะซื้อตั๋วแล้วก็นั่งรถไปเองมันแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรมากนัก วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ทิมก็เลยตัดสินใจขึ้นรถบัสดังกล่าวไปนั่นเองค่ะ ในตอนนั้นนะคะ ทิมคงไม่รู้เลยว่าการขึ้นรถบัส Greyhound ของเขาครั้งนี้จะเป็นการขึ้นรถบัสครั้งสุดท้ายในชีวิตค่ะ รถบัสของทิมนะคะ เดินทางมาถึงเมืองเมืองหนึ่งที่ชื่อว่าเมืองเอริกสัน ก่อนที่รถบัสจะจอดเพื่อส่งผู้โดยสารลงแล้วก็รับผู้โดยสารใหม่ขึ้นมา หนึ่งในผู้โดยสารใหม่ที่รถบัสคันดังกล่าวรับขึ้นมานะคะ มีชื่อว่าวินสลีค่ะ เขาเป็นชายชาวเอเชีย รูปร่างสูงถึงเกือบหกฟุตนะคะ เขาโกนหัวแล้วก็ใส่แว่นกันแดด เดินขึ้นรถบัสมาก่อนที่จะนั่งบนแถวหน้าของรถบัสในที่สุดค่ะ วินสลีหรือชื่อเดิมว่าวินส์หวยหวงลีเนี่ยเกิดที่ประเทศจีนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ในปี สองพันหนึ่ง เนี่ยวินส์ก็อพยพมาอยู่ที่ประเทศ Canada ค่ะ และกลายมาเป็นพลเมืองของ Canada อย่างเต็มตัวในปี สองพันหก นะคะ เขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะจบปริญญาตรีสาขาคอมพิวเตอร์มาเนี่ยก็ไม่สามารถหางานทำในสาขาความรู้ที่ตัวเองเอ่อเรียนจบมาได้นะคะ กลายเป็นว่าวินส์เนี่ยต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัวด้วยการทำงานเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นงานในโบสถ์ การส่งหนังสือพิมพ์ การทำงานตามร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดต่างๆนั่นเองค่ะ ปัญหาหลักที่เขาไม่สามารถหางานเป็นหลักแหล่งได้นะคะ มันคือเรื่องของการสื่อสารหรือภาษานั่นเองค่ะ คือก้อยก็เข้าใจนะคะ ให้ลองนึกว่าเราเนี่ยย้ายไปอยู่ต่างประเทศใช่ไหมคะ นอกจากจะเจอสภาพสังคมใหม่ๆ สภาพสังคมวัฒนธรรมที่มันแตกต่างกันไปแล้วเนี่ย เรื่องภาษาเนี่ยมันคงจะเป็นปัญหาใหญ่พอสมควรเลยค่ะ ให้ลองคิดดูว่า เราเนี่ยไม่สามารถที่จะสื่อสารกับคนทั่วไป บอกในสิ่งที่เราคิดว่าอยากจะพูด ต้องการที่จะได้หรือว่าต้องการที่จะให้ใครสักคนเข้าใจในสิ่งที่เราอยากจะบอกเนี่ย มันคงจะอึดอัดไม่น้อยนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ในปี สองพันห้า เนี่ย เรื่องมันยิ่งแย่ลงไปใหญ่เลยค่ะ พอแพทย์เนี่ยวินิจฉัยว่าวินส์นะคะ มีปัญหาทางด้านจิตเวชค่ะ หรือ สกิโซเฟเนีย นั่นเอง แต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้รับการรักษาที่ต่อเนื่องนะคะ ด้วยสภาพปัญหาต่างๆที่รุมเร้าเข้ามาจนทำให้วินส์ลีเนี่ยต้องแยกทางกับภรรยาในที่สุดค่ะ อยู่มาวันหนึ่งนะคะ อยู่ดีๆวินส์เนี่ยก็หนีออกจากบ้านไปเหมือนแบบทิ้งโน้ตไว้แผ่นเดียวให้กับภรรยานะคะ แล้วก็บอกกับภรรยาว่ามีเรื่องด่วนเกิดขึ้นนะคะ เขาเนี่ยจะออกนอกเมืองไปสักพัก แล้วเขาหวังว่าภรรยาเนี่ยจะมีความสุขเมื่อตอนที่เขาไม่อยู่แล้วประมาณนั้นนะคะ ซึ่งภรรยาเขาก็มองว่าเป็นเรื่องแปลกนะคะ เพราะว่าวินส์เนี่ยไม่เคยไม่เคยทำเรื่องอะไรแบบนี้มาก่อน แต่ว่าเหมือนตอนนั้นก็คงกำลังจะดำเนินการหย่ากันอยู่ค่ะ ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมาก วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะคะ วินส์เนี่ยก็ซื้อตั๋วรถบัส Greyhound เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังเมืองวินนิเพกเหมือนกัน เขาเดินทางพร้อมกับกระเป๋าเดินทางสามใบนะคะ แต่อยู่ดีๆพอถึงเมืองที่มีชื่อว่าเมืองเอริกสันเนี่ย เขาก็ลงจากรถ ถึงแม้ว่าคนขับจะทักท้วงนะคะว่าตั๋วของเขาเนี่ยสามารถนั่งยาวไปจนถึงเมืองวินนิเพกได้ก็ตาม วินส์นั่งอยู่บนม้านั่งนะคะ ที่สถานีวินนิเพกพร้อมกระเป๋าเขาเนี่ย แล้วก็นั่งตาเบิกโพลงเหม่อลอยจนข้ามคืนเลยทีเดียว มีพยานจำเขาได้นะคะ พอนอกจากท่าทางที่มีอาการแปลกๆแล้วเนี่ย วินส์เนี่ยยังพยายามขายแล็ปท็อปของตัวเองในราคา หกร้อย เหรียญอีกด้วย แต่ไปๆมาๆก็ไม่มีใครซื้อนะคะ จนเขาต้องขายมันไปให้กับเด็กคนหนึ่งที่ทำงานในปั๊มที่อยู่ตรงข้ามสถานีเนี่ย ด้วยราคา หกสิบ เหรียญนั่นเองค่ะ เมื่อรถบัสมาจอดในประมาณเวลาประมาณ หกโมงสิบห้า นาทีนะคะ วินส์ก็ตัดสินใจขึ้นรถบัสคันดังกล่าวค่ะ รถบัสคันนี้ล่ะค่ะ ที่มีทิมแมคเคลนนั่งมาด้วย เมื่อรถบัสคันดังกล่าวเนี่ยออกจากเมืองเอริกสันได้ไม่นานนะคะ ก็ไปจอดที่สถานีพักรถอีกสถานีหนึ่ง โดยให้ผู้โดยสารเนี่ยลงไปหาอะไรทาน ยืดแข้งยืดขาเข้าห้องน้ำหรือแม้แต่พักสูบบุหรี่นะคะ พอต้อนผู้โดยสารขึ้นรถได้แล้วเนี่ย รถก็เริ่มออกเดินทางอีกครั้งหนึ่ง ในคราวนี้เนี่ยมีผู้โดยสารอยู่บนรถประมาณ สามสิบ กว่าคนนะคะ ก็คือไม่เต็มไม่แน่นรถกลายเป็นว่าผู้โดยสารเนี่ยไม่จำเป็นต้องนั่งคู่กันก็ได้ สามารถนั่งคนละแถวก็ได้นะคะ แล้วก็มีที่เหลือเฟือเลย อยู่ดีๆวินส์เนี่ยนะคะ เขาก็ลุกขึ้นมาค่ะ จากที่นั่งที่อยู่หน้ารถใช่ไหม แล้วก็เดินมาตามทาง แล้วก็มองหน้าผู้โดยสารคนนั้นทีคนนี้ที จนในที่สุดเขาก็หยุดมานั่งข้างๆทิมแมคเคลนนั่นเองค่ะ ก็จะอธิบายเล็กน้อยนะคะ คือทิมเนี่ยเขานั่งอยู่หลังรถนะคะ แถวหลังเลยที่หลังติดกับผนังที่เป็นห้องน้ำอะค่ะ แล้วเขาก็นั่งติดกับหน้าต่าง พอเขาเห็นวินส์นะคะ เขาก็ทักทายยิ้มแล้วก็หลับต่อนะคะ โดยมีใส่หูฟังนอนหลับ วินส์เนี่ยก็นั่งข้างๆทิมนะคะ ทั้งๆที่ในรถเนี่ยมันมีที่ว่างเยอะแยะเลย แต่เขาก็ไม่ได้อะไรเลย อยากจะนั่งตรงนี้ก็นั่ง หลังจากที่นั่งข้างๆทิมแมคเคลนนะคะ พยานในที่เกิดเหตุเนี่ยก็เล่าว่าวินส์เนี่ยก็เริ่มมีอาการแปลกๆนะคะ โดยเขาเนี่ยจะถือกระดาษชำระม้วนหนึ่งเนี่ยไว้ตลอดเวลา คือถือไม่ยอมวางเลย แล้วพอเขาอยากจะดื่มชาที่เขาเอามานะคะ คือขวดประมาณสองลิตรอะค่ะ เขาก็เอากระดาษชำระเนี่ยเหน็บไว้ใต้คาง แล้วก็ดื่มชาไปด้วยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็เริ่มนั่งโยกตัวไปมานะคะ แล้วก็พูดพึมพำภาษาอะไรสักอย่าง ซึ่งไม่ใช่ภาษาอังกฤษก็ไม่มีใครเข้าใจประมาณนั้นนะคะ ในตอนนั้นนะคะ เป็นเวลาสองทุ่มครึ่ง ผู้โดยสารส่วนใหญ่เนี่ยก็หลับบ้าง อ่านหนังสือบ้าง หรือดูทีวีนะคะ จากทีวีที่คนขับเนี่ยเปิดให้ดู ระหว่างนั้นนี่เองอยู่ดีๆก็มีเสียงร้องดังโหยหวนขึ้นมาจากทางข้างหลังรถบัสนะคะ แล้วก็มีเสียงตะโกนว่าให้จอดรถจอดรถมีผู้ชายถูกแทงนะคะ คนขับเนี่ยก็เลยรีบเอารถเนี่ยจอดเข้าข้างทางนะคะ แล้วก็มันโกลาหลมากค่ะ ต้อนผู้โดยสารเนี่ยลงจากรถพยานบอกนะคะว่าในตอนนั้นเนี่ยเขาเห็นวินส์เนี่ยอยู่ดีๆก็เอามีดล่าสัตว์ที่เขาเรียกว่ามีดแลมโบ้ค่ะ มันค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรเนาะ ออกมาจากกระเป๋าตัวเอง แล้วก็เริ่มกระหน่ำแทงทิมอะค่ะ เข้าไปที่หน้าอกบ้าง ที่คอบ้าง คือให้ทุกคนลองนึกภาพตามนะคะ ว่าทิมเนี่ยเขานั่งอยู่แถวหลังเนาะ ที่หลังมันติดกับห้องน้ำเลย แล้วตรงเนี้ยข้างขวาเนี่ยก็เป็นกระจก ข้างซ้ายก็เป็นวินส์คนร้ายที่กระหน่ำแทงเขาอะ คือเขาก็จะหนีออกไปได้ยากไง แต่ตอนนั้นเขาก็พยายามจะหนีนะคะ แล้วก็หนีออกมาแล้ว แล้วอีท่าไหนก็ไม่รู้เหมือนเขาอะหล่นลงไปหรือว่าโดนจับโยนลงไปตรงพื้นรถบัสเนี่ย แล้ววินส์เนี่ยก็นั่งกระหน่ำแทงเขาต่อ ช่วงเดียวกันเองนะคะ มีรถบรรทุกคันหนึ่งเนี่ย เห็นรถบัสคันดังกล่าวจอดเข้าข้างทาง แล้วก็มีผู้โดยสารลงมายืนออแบบดูท่าตกใจกันเยอะ เขาก็เลยตัดสินใจจอดนะคะ ผู้โดยสารคนหนึ่งเนี่ยก็บอกคนขับรถบรรทุกว่ามีคนถูกแทงอยู่บนรถบัส คริสคนขับรถบรรทุกเนี่ยนะคะ เขาก็เลยหยิบเอาชะแลงมา แล้วก็ขึ้นไปบนรถค่ะ กับคนขับ แล้วก็ผู้โดยสารผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ถือค้อนมาด้วยเนี่ย พยายามที่จะไปช่วยทิมนะคะคริสเล่าว่าตอนเขาเดินขึ้นไปบนรถเนี่ย เขาเห็นวินส์นะคะ มองกลับมายังเดอะแก๊งสามคนเนี่ยด้วยสายตาอันว่างเปล่า แล้วพอเห็นสามคนนี้เนี่ยพยายามที่จะหยุดเขานะคะ ตะโกนบอกเขาให้หยุด วินส์ก็เริ่มเอามีดนะคะ หั่นไปที่คอของทิมนั่นเองค่ะ ในตอนนั้นนะคะ ทั้งสามคนนี้เนี่ยเขารู้แล้วว่าทิมเสียชีวิตแล้ว แล้วเขาเนี่ยช่วยอะไรทิมไม่ได้อีกต่อไป แต่มันเหมือนทุกคนกำลังแบบว่าตัวแข็งทื่อ แล้วก็ไม่อยากมอง แต่ก็มองไปยังตรงหน้านึกออกไหมคะ แล้วแล้ววินส์เนี่ยนะคะ เขาก็จับเอาหัวทิมเนี่ยชูขึ้นมาในมือหนึ่ง อีกมือหนึ่งถือมีด แล้วก็เดินเข้าหาสามคนนี้อย่างช้าๆ คือก้อยคิดว่าในตอนนั้นเนี่ยมันคงเป็นภาพที่ดูแบบน่าสยดสยองมากเลยนะคะ พอสามคนนี้เห็นดังนั้นนะคะ เขาก็กรูกันออกมานะคะ ออกนอกประตูรถ ปิดประตูรถบัสไว้ แล้วก็พยายามหาของหาอะไรสักอย่างเนี่ยมากั้นประตูรถไม่ให้วินออกมาได้นะคะ คนขับพอเห็นดังนั้นแล้วนะคะ เขาก็เลยอ้อมไปหลังรถบัสเพื่อไป deactivate ระบบไฟฟ้าในรถนะคะ เพื่อให้วินส์เนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดประตูลงมาได้ หรือไม่สามารถขับรถบัสหนีออกไปพร้อมกับศพของทิมได้นั่นเองค่ะ ในตอนสามทุ่มนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดแรกเนี่ยมาถึงที่เกิดเหตุ แต่เขายังไม่ขึ้นรถบัสไปทำอะไรนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาก็ต้องรอหน่วยที่เป็นเหมือนหน่วยสวาทของแคนาดาเนาะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่จะทำการเจรจากับวินส์ให้มอบตัวเนี่ยมาถึงก่อน พอมาถึงนะคะ ระหว่างที่กำลังยืนดูอยู่กับพวกผู้โดยสารที่ยืนอยู่ข้างทางเนี่ย วินส์เนี่ยเขาก็เริ่มเอามีดนะคะ มากรีดมากระแทกตรงประตู พยายามจะเปิดประตูให้ประตูเปิดออกแต่เปิดไม่ได้เนาะ แล้วเขาก็เริ่มโมโหค่ะ ก็กลับไปที่ร่างของทิมแมคเคลนที่อยู่บนรถเนี่ย แล้วก็แทงปาดกระหน่ำเฉือนนู่นทำนี่ แล้วคือเอาหัวของทิมอะค่ะ เดินชูไปชูมาให้คนอื่นดูจากในรถนะคะ คือรถบัส Greyhound เนี่ยมันมีหน้าต่างใหญ่ๆเยอะๆเนาะรอบคันเลย ผู้โดยสารก็เห็นนะคะ คือมันสยดสยองมาก ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย เขาเริ่มไปตัดเอาชิ้นส่วนชิ้นเนื้อของทิมนะคะ ขึ้นมาดม เสร็จแล้วก็เอาใส่ปากตัวเอง แล้วก็เริ่มเคี้ยวกลืน คือทุกคนก็เริ่มตกใจแบบตะลึงอะว่าแบบเฮ้ยแบบ คือยังมีแย่กว่านี้อีกหรอแล้วจนประมาณช่วง เอ่อ สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มนะคะ เจ้าหน้าที่อีกชุดก็มาถึง แล้วก็เอาผู้โดยสารที่เหลือเนี่ยใส่รถเพื่อไปที่สถานีตำรวจนั่นเองค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ไม่ขึ้นรถนะคะ คือเจรจากับ เอ่อ วินส์เท่าไหร่เนี่ยเขาก็ไม่ตอบรับจนกระทั่งประมาณตีหนึ่งครึ่งนะคะ วินส์เขาพยายามที่จะหนีออกจากหน้าต่างรถนะคะ ทางหน้าต่างข้างหลังรถเนี่ย จนในที่สุดเนี่ยเขาก็โดนตำรวจนะคะ ใช้ปืนไฟฟ้ายิงใส่ช็อตแล้วก็จับกุมในที่สุด คือมันกินระยะเวลานานมากเลยนะคะ ตั้งแต่ตอนเกิดเหตุจนถึงตอนที่เขาถูกจับตัวได้เนี่ย พอพาไปส่งที่โรงพักนะคะ เขาก็พยายามที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าค้นตัวแล้วก็เก็บทุกอย่างเป็นพยานหลักฐานเนาะ กลายเป็นว่าไปเจอหูกับลิ้นของทิมอะค่ะ อยู่ในกระเป๋ากางเกงสองข้างของวินส์ นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ หน่วยนิติเวชเนี่ยถูกตามตัวมาเพื่อที่จะขึ้นไปเก็บหลักฐานบนรถบัสใช่ไหมคะ พอเขาขึ้นไปแล้วเนี่ยก็พบแบบ คือนอกจากเลือดที่สาดกระจายเต็มรถนะคะ สภาพศพของทิมอ่ะคือเขาโดนกระหน่ำปาดแทงเฉือนมาตลอดเป็นระยะเวลาหลายชั่วโมงนะคะ ก็เละไม่มีชิ้นดีเลยพูดพูดอย่างนี้ดีกว่านะคะ นอกจากนั้นเนี่ย เจ้าหน้าที่เนี่ยยังไม่สามารถหาลูกตาสองข้างของทิมเจอนะคะ ก็เลยคาดว่าวินส์เนี่ยเขาควักลูกตาทิมออกมากินพร้อมกับหนึ่งในสามของหัวใจของทิมด้วย คือ สยองมากอะแบบ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์อันน่าสยดสยองกับทิมแมคเคลนนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากนั้นเนี่ยตำรวจเนี่ยยังไม่ได้เผยแพร่ชื่อของทิมออกไป เพราะว่าถึงแม้ว่าจะเจอเอกสารยืนยันอัตลักษณ์บุคคลอยู่บนรถน่ะนะคะ เขาก็ยังไม่แน่ใจต้องรอ confirm ก่อน แต่ข่าวเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนรถบัสเนี่ยมันก็แพร่กระจายไปทั่ว Canada แล้วนะคะ ที่น่าเศร้าเลยเนี่ยคือดอนน่าแม่ของทิมเนี่ยเขาทำงานเป็นคนทำอาหารอยู่ในบ้านพักคนชรานะคะ พอวันที่เกิดเหตุหลังจากนั้นเนี่ยพอมีข่าวออกไปเนี่ยเขาก็ร่วมสวดมนต์กับ ผู้คนที่อาศัยแล้วก็ทำงานอยู่ในบ้านพักคนชราเนี่ยพร้อมกับยังเปรยๆกับเพื่อนร่วมงานอยู่เลยว่า เขานะรู้สึกตกใจมาก เพราะว่าคนที่ถูกฆ่าเนี่ยอาจจะเป็นทิมลูกชายของเขาก็ได้ เพราะว่าขึ้นรถมาในวันเดียวกัน แล้วก็มุ่งหน้าไปที่วินนิเพกเหมือนกัน ตอนนั้นดอนน่าไม่รู้ค่ะว่าคนที่เสียชีวิตน่ะคือทิมลูกชายของเธอนั่นเอง คือเล่าให้ฟังนิดนึงว่าดอนน่าแม่ของทิมกับพ่อของทิมเนี่ยเขาไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันนะคะ เขาแยกทางกัน แล้วทิมจริงๆเนี่ยต้องมุ่งหน้าไปยังบ้านพ่อก่อน ดอนน่าก็เลยคิดว่าทิมเนี่ยเอ่ออยู่ที่บ้านพ่อถึงที่วินนิเพกแล้ว จนกระทั่งมารู้ทีหลังในที่สุดนะคะ ว่าคนที่ถูกฆาตกรรมเนี่ยก็คือทิมลูกชายของเธอนั่นเองค่ะ หลังจากที่โดนเจ้าหน้าที่จับกุมนะคะ วินส์ก็สารภาพกับตำรวจค่ะว่าเขาได้ยินเสียงในหัวตลอดเวลา เสียงที่เขาบอกเนี่ยนะคะ อ้างตัวว่าเป็นพระเจ้าของเขาค่ะ โดยบอกกับวินส์ว่ามีคนกำลังพยายามจะปองร้ายแล้วก็ฆ่าวินส์นะคะ แล้วก็ออกคำสั่งวินส์ต่างๆนานา ในวันที่เกิดเหตุบนรถบัส Greyhound นะคะ วินส์บอกว่าเสียงนี้เนี่ยบอกเขาให้ฆ่าทิมค่ะ ที่เขาเลือกนั่งข้างๆทิมนะคะ เพราะว่าทิมเป็นคนเดียวที่มองหน้าพยักหน้ายิ้มตอบรับทักทายเขานะคะ พอเสียงนี้ดังขึ้นนะคะ แล้วก็บอกวินส์ว่าถ้าวินส์ไม่ฆ่าทิมนะคะ วินส์นั่นแหละค่ะจะเป็นคนโดนฆ่า หลังจากนั้นตอนที่เขาอยู่บนรถบัสเนี่ย เสียงนี้ยังบอกอีกนะคะว่าถ้าเขาไม่ทำลายศพทิ้งซะ ศพของทิมเนี่ยก็จะฟื้นคืนชีพ ลุกขึ้นมาพยายามฆ่าวินส์ค่ะ ด้วยเหตุนี้เองละมั้งคะ ที่วินส์เนี่ยทำการเฉือนปาดแทงศพแบบไม่ยั้ง แล้วก็ยังพยายามที่จะแยกชิ้นส่วนศพ แล้วมีการกลืนกินบางชิ้นส่วนของศพไปด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้ศพนั้นเนี่ยฟื้นคืนชีพขึ้นมานั่นเองค่ะ ในวันที่ สาม มีนาคมปี สองพันเก้า นะคะ ผู้พิพากษาอัยการทนาย จิตแพทย์ ลงความเห็นกันอย่างพร้อมเพรียงและไปในทางเดียวกันค่ะว่าวินสลีเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตอย่างรุนแรงนะคะ และไม่สามารถเข้ารับการพิจารณาคดีในชั้นศาลในคดีของตัวเอง หรือว่า not criminally responsible นั่นเองค่ะ คือป่วยจนไม่สามารถรับรู้ผิดชอบชั่วดีในตอนที่ตัวเองก่ออาชญากรรมนั่นเองนะคะ ด้วยเหตุนี้เองค่ะ ถึงแม้ว่าวินส์เนี่ยจะรับสารภาพและขอให้ศาลเนี่ยลงโทษประหารชีวิตเขาซะ ศาลก็ตัดสินใจนะคะ ส่งวินส์เข้ารับการบำบัดในโรงพยาบาลจิตเวชแทนค่ะ เมื่อได้รับการบำบัดในโรงพยาบาลจิตเวชนะคะ มันกลายเป็นว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะได้รับยาได้รับการดูแลที่ถูกต้องและเท่าที่ควรนะคะ จนในที่สุดไม่กี่ปีหลังจากนั้นวินสลีก็สามารถออกมาจากโรงพยาบาลจิตเวชและไม่มีประวัติทางอาชญากรรมหลงเหลือใดๆทั้งสิ้น ในปี สองพันสิบหก นะคะ วินส์เปลี่ยนชื่อเป็นวิลเลียมเบเกอร์ สามารถออกจากโรงพยาบาลจิตเวชและ group home ที่เขาอาศัยอยู่ แล้วก็กำลังเข้าไปสู่ขั้นตอนการอบรม training เพื่อหางานทำต่อค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะทำให้ครอบครัวของทิมแมคเคลนนะคะ รู้สึกไม่ดีเป็นอย่างมากค่ะ พวกเขารู้และเข้าใจนะคะว่าวินส์เนี่ยเป็นคนที่มีอาการป่วยทางจิต แต่อย่างน้อยเนี่ยเขาควรจะได้รับการนำตัวไปบำบัดรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลนานกว่านี้ หรือต้องเข้าไปอยู่ในคุกเพื่อรับผลกรรมที่ตัวเองก่อขึ้นมาบ้าง ไม่ใช่ว่าเพียงแค่ไม่กี่ปี เจ้าหน้าที่รัฐก็ปล่อยตัววินส์เนี่ยกลับคืนเข้าสู่สังคม เหมือนไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เพื่อนๆคิดว่าจริงๆแล้ววินส์เนี่ยควรจะอยู่ในคุกต่อ หรือควรจะได้รับการบำบัดนานกว่านี้ไหมคะ บอกความเห็นของทุกคนในคอมเมนต์ได้นะคะ ในส่วนตัวของก้อยเองเนี่ย ถึงก้อยจะเชื่อว่าคนที่ป่วยทางจิตเนี่ยเป็นเหมือนมีอาการป่วยอย่างหนึ่ง ซึ่งสมควรได้รับการบำบัด และไม่สมควรนะคะ ที่จะได้รับโทษในสิ่งที่ตัวเองทำลงไป เหมือนกับคนที่มีสภาพจิตเหมือนคนทั่วไป แต่ในเคสนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะรุนแรง แล้วก็เกิด Impact กับคนหลายๆคนนะคะ เพราะในวันนั้นเนี่ย ทิมแมคเคลนเนี่ยไม่ใช่เหยื่อเพียงรายเดียวค่ะ ผู้โดยสารคนอื่นๆ แม้แต่คริสคนขับรถบรรทุก หรือคนขับรถโดยสารที่พยายามที่จะเข้าไปช่วยทิม ก็มีอาการ พี ที เอส ดี หรืออาการทางจิตจากการที่เห็นแล้วก็ประสบเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ ก้อยเชื่อนะคะว่าหลังจากที่ทุกคนฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็จะมีความเห็นแตกออกเป็นหลายความเห็นด้วยกัน ในส่วนตัวก้อยเองแล้วเนี่ยก้อยคิดว่า mental health หรือสุขภาพจิตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะ และไม่ใช่เรื่องน่าอายเลย หากเราคิดว่าเราต้องการความช่วยเหลือ เราควรไปพบและปรึกษากับจิตแพทย์ หรือผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ ที่เขาจะสามารถช่วยเราได้นะคะ และหากเราเห็นว่าคนใกล้ตัวเราต้องการความช่วยเหลือ อย่ารีรอค่ะ ที่จะแนะนำหรือพาเขาไปพบจิตแพทย์ค่ะ เพราะเรื่องสุขภาพจิต เรื่อง mental health หรือการป่วยทางจิตเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่าอายนะคะ แต่เป็นเรื่องที่สมควรจะได้รับการช่วยเหลือเหมือนอาการป่วยอย่างอื่นเช่นกันค่ะ วันนี้ก้อยขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่มาอยู่เป็นเพื่อนก้อยจนถึงตอนนี้ อาทิตย์หน้าก้อยก็จะเอาเรื่องสนุกสนุกเรื่องแปลกๆ เรื่องประหลาดๆ มาเล่าให้กับทุกคนฟังเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก้อยขอบคุณทุกคน และก็หวังว่าทุกคนจะชอบเรื่องที่ก้อยนำมาเล่านะคะ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราเจอกันใหม่พร้อมกับเรื่องใหม่ๆค่ะ วันนี้ก้อยลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย